Skibidi Toilet สิงโตกำลังจะโดนจับลบตะข่ายออก เฮ้ย เอ้าบังอาจมาโป๊ะฉัน เฮ้ย โดนกัด เราจะลบกระบอกปืนออกไม่ได้ โล่นี้อุ้ย หนังกระติกยิงเข้ารู เครื่องดื่มของ Skibidi Frankenstein กิน โอ้ยพวกหนอนอุ้ยเป็นเอเลี่ยน เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นาย Ahtee PaPaNG นะครับกับเกม Delete One Part เย็ดเย็ดยางลบกำจัดเจ้า Skibidi Toilet นั่นเองครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้ใช้ยางลบในการแก้ปัญหากันอีกแล้วนะ คราวที่แล้วนี่จะเป็นเกี่ยวกับเจ้ารถไฟปีศาจ choo choo charles ใช่ไหมแต่สำหรับในวันนี้จะเป็นเรื่องราวของเจ้า Cameraman กับเจ้า Skibidi Toilet เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวสุดป่วนของเจ้าพวกนี้กันได้เลยนะ ช่วยเจ้า Cameraman หาเงินกันด้วย นี่ลบตรงนี้ออกอุ้ยนี่มัน เฮ้ย Skibidi Toilet โผล่มาเป็นงูอุ้ยน่ากลัวจริงๆ เจ้าโจร Skibidi Toilet กับฝั่งตำรวจ Cameraman เฮ้ยต้องตามจับให้ได้จึ๊บ กระโดดทุบ โอ้โห หัวยุบไปดิ ช่วยโจรไปขโมยโถส้วมด้วย ลบกล้องออก เฮ้ย ตกหลุม ว้าว Skibidi Toilet ซอมบี้ ตาห้อยมาเฉียว Skibidi ด้านล่างกำลังจะโดนฆ่า ตัวด้านบนมาช่วยหน่อยเพื่อน เฮ้ย รวมร่างตัวใหญ่ ว้า เป็นไง ว้ายช่วยด้วย อุกกาบาตจะหล่นมาใส่ ลบออก เปลี่ยนเป็นไข่ไก่ครับผม อุ้ยหัว <laughs> เลอะหัวนิดหนึ่งโอ้ยโดนเจ้านี่กดไฟฟ้าช็อต ต้องลบประตูออก ว้า ตัวนี้ไล่กัดกินเฮ้ย ทะเลาะกันเอง นี่มันเจ้าสัตว์ประหลาดบันบัน พี่ไม่ค่อยรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าพวกนี้นะ เปลี่ยนบันบันให้เป็นสัตว์ประหลาด ลบตรงนี้ออก Skibidi Toilet ว้าย ซ่อนแอบเจ้าปีศาจโถส้วมแอบอยู่ไหนกันนะ เหมือนฉันจะเห็นอยู่นะ แม่โคตรเนียน ลบออก แม่ไม่ต้องทาสีทำเป็นพ่นน้ำ <laughs> มีตัวอะไรแอบอยู่หลังตรงนี้กันแน่นะโอ้โหดวงตาโคตรแดง ลบป้ายออก ให้กลายเป็นติ๊กถูก ว้าวสามหัวครับผม ช่วยเจ้าปีศาจโถส้วม ผู้หญิงตัวนี้ด้วย ลบตรงนี้ออก มา Cameraman เฮ้ยไม่ใช่ ลบอันนี้ออก เอ้า โอ้โหปลอมตัวมานี่เอง นึกว่าเป็น Blue Monster นี่อะไรวะเนี่ย ลบ โลกออก อุ้ย นาฬิกาปลุกโอ้ย ตื่นขึ้นมา อยู่ในห้องน้ำ แต่สำหรับเจ้าตัวนี้น่าจะเป็นห้องนอนนะ ช่วยเขาในการย่างเนื้อด้วย ลบที่คีบออก ไม่ใช่ ลบเนื้อออก ไม่ใช่ ไดร์เป่าผม เป็นปืนพ่นไฟ ปืนหุ้ยระเบิดใส่หน้า ช่วย Cameraman กำจัด Skibidi Toilet ตัวใหญ่ มาลบ หน้าออกไม่ได้ ลบโล่ออก สะท้อนแสง อุ้ยหน้าแหก โอ้โหโดนเลเซอร์ เจ้าโจรไปแอบอยู่ไหนกันนะ น่าจะแอบอยู่หลังป้ายแน่นอน เพราะว่าเห็นฐานอยู่ฟ้าฟ้าเฮ้ย นั่นไง จริงด้วย โอ้ ช่วยด้วย โอ้โหตัวนี้น่ากลัวมากตัวซีดลบหินออกเป็นปืนกลยิงขับไล่ปุ้ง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 โอ้โห อย่าปล่อยให้เจ้านี่ขโมยของไปได้เจ้า Skibidi Toilet เป็นโจรเยอะจริงๆเฮ้ยนี่สอดส่อง Cameraman เห็นอยู่หูทุบหัวช่วยด้วยลบกล่องออกอุ้ยนี่มัน Cameraman แอบอยู่ว้าว หยุดเจ้าโจรเดี๋ยวนี้เปิดฝาครับผมล่วงลงไปซะ ตกน้ำโคลน Cameraman กำลังจะบินหนีมาเปลี่ยนเป็น jetpack จำได้ชิมันรอดไปได้เอาแหวนออกมายังไงกันดีนะลบแหวนออกไม่ใช่นี่โดนัทเป็นแม่เหล็กดูดแหวนว้าวโอ้โหเจ้านี่ขโมย ช่วยให้สองตัวนี้รักกันลบทางเชื่อมออกนี่จูจุ๊บ น่ากลัวแปลกๆนะเนี่ยนี่มันเคสโทรศัพท์โอ้ Skibidi Toilet เอ้ยน่ากลัวเอาชนะปีศาจโถส้วมที่แข็งแกร่งตัวนี้นี่กินเห็ดมาริโอ งับงับตัวใหญ่ ต่อยหน้ายับ ให้พลังเจ้า Cameraman ด้วยหินอัญมณีอุ้ยไฟฟ้าช็อต หนีจากสัตว์ประหลาดตัวนี้ให้ได้อุ้ยมันกำลังเฝ้าทางไว้อยู่ลบอันนี้ออกอู้เปิดเพลงอุ้ยไม่ชอบเอ้าเจอ Cameraman ดักอีกช่วยเขาปีนเข้ากำแพงอย่างนั้นเหรอ นี่มันอุ้ยเฮ้ยโอ้ดูส้วมปีนได้ครับผมไอ้เจอดักเอ้ยอย่าตัดนะเพื่อนปลุกพลังเขาให้ตื่นขึ้นลบความปลอดภัยออก เติมแต่ความอันตรายว้าวปีศาจโถส้วมสามหัวคราวนี้นี่จะกลายเป็นตัวอะไรกันเอ่ย Skibidi Toilet มาแทน choo choo charles นะว้ายช่วยหยุดมันด้วยเอาละลบด้านบนออกหินหล่นมาทับคอหักโอ้โห กลับไปรักษายาวแน่นอนอุ้ยโดนแช่แข็งครับผม รู้สึกว่าจะต้องเปิดดวงอาทิตย์ด้านบนเพื่อละลายน้ำแข็งว้าวเอาหัวโขกช่วยด้วยเอเลี่ยนจะจับมาก้อนหินออกเอาระเบิดไปบรุม บางครั้งก็กำจัดบางครั้งก็ช่วยเจ้า Skibidi Toilet แม่เจ้านี่จะไปไหนเอ่ยขอดูหน่อยสิ เครื่องสแกนอุ้ยประหารโอ้โหเกือบตายเจ้า Skibidi Toilet ระบบ Wi-Fi โอ้ยสัญญาณไม่ดีลบออกให้สัญญาณมันดีหน่อย กลับมาแข็งแรงอีกครั้งเจ้า Skibidi Toilet กำลังขนอะไรนะนั่นก็คือ Cameraman กินพิซซ่า โอ้ยก็ว่าทำไมมันหนักโอ้โห สู้กับเจ้า Skibidi Toilet ที่เป็นทหารเราจะลบกระบอกปืนออกไม่ได้โล่นี้อุ้ยหนังกระติกยิงเข้ารูว้ายยิงไม่ออกโอ้โหระเบิดตายยอมแพ้มีอะไรอยู่ที่ใต้ฝาท่อ ดูสิว้าฉันเองยังไงล่ะอุ้ยโดนไล่ล่าครับผมเอาละหล่นลงมาทับอีกแล้วเฮ้ยคอหักกระเช้าโคตรหนักเจ้า Skibidi Toilet กำลังช่วย Cameraman นี่ลบอันนี้ออกอุ้ยผู้หญิงจูจุ๊บโอ้ยมุ่งหาคนรักอย่างเดียวเลยนะช่วยเจ้าบันบันในการแข่งรถให้ชนะ ลบรถออกอุ้ยนี่มันเทอร์โบปูดโอ้ยควันดำอัดหน้าทำให้เจ้าสัตว์ประหลาดพวกนี้ตกใจกลัวให้ได้อู้เผยโฉมว้าไล่ล่า พลิกสถานการณ์เจ้า Skibidi Toilet มีหัวสมองอยู่ด้านหลังตรงนี้ใช่ไหมลบมันออกไร้สมองหูยกลายเป็นนี่มันเจ้ารถไฟ choo choo charles หรือเปล่านะถ้าลบออกอุ้ยเป็น Skibidi Toilet ติดล้อ เครื่องดื่มของ Skibidi Frankenstein ที่ชื่นชอบคืออะไรกันนะว้าฉันชอบกินโอ้ยพวกหนอนอุ้ยเป็นเอเลี่ยนเฮ้ยน่ากลัวตัวจริงของมันคือเอเลี่ยนอย่างนั้นล่ะช่วยเจ้า Cameraman ให้ใจเย็นเฮ้ยโอ้โหข้างในเฮ้ยหิ่งห้อย มีหลายตัวเฮ้ยด้านหลังอ้าวเป็นการล่อเจ้านี่หลบหนีจากการไล่ล่าลบผนังออกโอ้ซ่อนตัวเป็นรูปวาดเร็วเข้าอึบ เห็นมันไหมฉันไม่เห็นเหมือนกันอุ้ยเป็นมัมมี่กับสฟิงค์ขจัดภัยอันตรายลบตรงนี้ให้เป็นหลุมว้าวมันล่วงโอ้ยรอดชีวิตทำให้เจ้านี่เป็นน้ำแข็งหรือเปล่าเอ่ยลบออก ก้อนหินปาอัดหน้า โอ้โหหิมะถล่มใส่จัมโบ้ปะทะ Skibidi Toilet ใครจะเป็นฝ่ายชนะวะเนี่ยลบตรงนี้ออกอู้นี่มันปืนเฮ้ยย่อส่วนครับผมตัวเล็กลงก็ไม่มีพิษสงแล้วนะเจ้านักโทษ Skibidi Toilet ต้องแหกคุก นี่มันพริกเฮ้ยกินพริกเสร็จ ว้าพ่นไฟอุ้ยจรวด เฮ้ยแหกคุกได้ปลุกพลังให้ตื่นขึ้นมาลบหลอดไฟออก ราไซย่าหุยตอกหน้าผมตัวอะไรวะเนี่ยความสามารถเยอะร่างก็หลากหลายใครกำลังดูคุณอยู่ ลบออก Cameraman จอมสอดส่องยังไงล่ะ เป็นไงรูปศิลปะปลอมคืออะไรกันนะก็คือรูปตรงกลางยังไงล่ะเพื่อนพ่นน้ำ <laughs> อุ้ยปลอมตัวค้นหาสิ่งที่เป็นอันตรายโอ้ผี Cameraman กับ Blue Monster กำลังตีกันอยู่นี่อันตรายที่แท้จริงอยู่ในหลุมนี้โอ้ยซอมบี้ขึ้นมาจากสุสานแล้วโถส้วมเก่าๆนี่ก็คือป้ายหลุมศพอย่างนั้นสินะทำให้พวกเขาเต้น นี่มันเฮ้ยโอ้โหลูก disco dance Skibidi Toilet สิงโตกำลังจะโดนจับต้องช่วยมันหน่อย ลบตะข่ายออก เฮ้ย เอ้า บังอาจมาโป๊ะฉัน เฮ้ย โดนกัดทำให้เจ้าโจรประหลาดใจหน่อยสิ เฮ้ย ฉันกำลังมาปล้น โอ้โหคาบมีดมาเลยนะ ข้างในนี่มีอะไร มีตำรวจยังไงล่ะเพื่อน โอ้โหเจ้า Blue Monster กำลังจะโดนขยี้ ช่วยเขาหน่อยสิ เปลี่ยนให้เป็นลูกโบลิ่งสไตล์ <laughs> 3ตัวก็3โป๊ะ โอ้ดาร์คเวเดอร์ โอ้โห ฉบับโถส้วม ช่วยเจ้า Blue Monster ในการต่อสู้ เปลี่ยนให้เป็นดาบเลเซอร์ จืดจืดตียับเจ้าปีศาจรถไฟ กำลังจะหนีอย่างนั้นล่ะ ไม่ได้หรอกเพื่อน จึ๊บจึ๊บโอ้โห เอ้า เปลี่ยนเป็นคนครัวรอดเฉย รู้สึกว่าตอนนี้มาเจอเรื่องราวของเจ้ารถไฟกันอีกแล้วนะ ทำให้มันเย็นลง นี่ พัดลมเป่า <laughs> แม่ด่านพวกนี้เหมือนเราจะเคยเล่นแล้ว น่าจะมีประมาณด่านพวกนี้นะสำหรับเจ้า Skibidi Toilet อันนี้ก็แสงดวงอาทิตย์ละลายผลงานอุ้ยเกิดความโมโห โอเคนะครับผมแม่เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเกม Delete One Part Yes Yes น่าจะถูกใจหลายๆคนกันเลยนะ ถ้าเกมมีอัปเดตหรืออะไรใหม่ๆนี่เดี๋ยวไว้พี่จะทำการกลับมาเล่นกันให้ดูอีกนะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีหาเกมสนุกๆมาแนะนำกันต่อด้วยนะ ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ